ราชันงูแห่งป่าไผ่ตะนินตายี กลางเทือกเขาตะนินตายีป่าไผ่ทอดยาวสุดสายตา นี่คืออาณาจักรที่เงียบงัน แต่เต็มไปด้วยพลังเงียบที่น่าเกรงขาม ราชันแห่งงูพิษ งูจงอาง งูจงอางสามารถชูคอสูงเกือบเท่ามนุษย์ แตกต่างจากงูเห่าโดยสิ้นเชิง เมื่อมันแผ่แม่เบี้ยความสง่างามผสมกับความน่าสะพรึงทำให้ทั้งป่ารอบข้างนิ่งเงียบ เหมือนทุกชีวิตหยุดฟังเสียงของราชัน มันไม่ใช่เพียงนักล่าเหยื่อเล็กๆ งูจงอางกินงูด้วยกันเอง แม้แต่งูเห่าก็กลายเป็นเหยื่อได้ การต่อสู้ในป่าไผ่คือฉากที่เผยให้เห็นพลังของนักล่าผู้เหนือกว่า แต่ที่น่ากลัวที่สุด คือความเงียบงันก่อนการจู่โจม งูจงอางใช้ความสงบเป็นอาวุธมันเลื้อยอย่างไร้เสียง เฝ้ารอด้วยความอดทนเมื่อถึงจังหวะ เหยื่อแทบไม่มีโอกาสหลบหนี พิษที่รุนแรงทำให้การต่อสู้จบลงภายในวินาทีเดียว แต่ท่ามกลางความดุร้ายก็มีด้านที่ไม่คาดคิด งูจงอางเพศเมียจะเฝ้ารังและปกป้องไข่ของมันจนกว่าจะฟักออกมา ความทุ่มเทนี้ทำให้มันเป็นหนึ่งในงูเพียงไม่กี่ชนิดในโลกที่ปกป้องลูกหลานอย่างแท้จริง ดังนั้นงูจงอางในตะนินตายีไม่ได้เป็นเพียงนักล่า หากแต่คือสัญลักษณ์แห่งความสมดุล พลังและความอ่อนโยน ความเงียบและความเกรียงไกร เรื่องราวที่ทำให้ป่าไผ่แห่งนี้มีชีวิตชีวา นี่คือราชันผู้เงียบงันงูจงอางแห่งตานินตายี ผู้ครองทั้งความหวาดกลัวและความเคารพในหัวใจของทุกชีวิตในป่าใหญ่
คนที่กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และรับชมคลิปขอบคุณครับ